วิกฤตเชื้อไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาดทำให้ผู้ประกอบการ SME หลายรายได้รับผลกระทบทั่วหน้า เมื่อธุรกิจต้องเดินหน้าต่อไป การปรับตัวเพื่อความอยู่รอดจึงไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เช่นกลุ่มขนมบ้านคอนหวัน ชุมชนเนินพยอม จังหวัดระยอง ที่มองหาช่องทางทำธุรกิจใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
ทุกงานโดนยกเลิกหมดเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็โดนห้ามจัดงานเนาะ ก็ทำให้เราก็มีผลกระทบเราต้องตุนวัตถุดิบอะค่ะ ก็เลยหันมาเรื่องขายออนไลน์อะค่ะ คือช่วงโควิดใช่ไหมคะ เราเริ่มทำ delivery เนี่ย กลับกลายเป็นว่ารายรับที่เราได้เนี่ย มันไม่ต่างกับตอนที่เรายังไม่ได้ทำออนไลน์เลยค่ะ กลายเป็นว่าเสมอกันเลย เหมือนกับไม่มีผลกระทบเลย แต่เราก็ต้องใช้ความพยายามในการขยันโพสต์ หรือว่าสร้างสินค้าให้เรามีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลูกค้าเชื่อมั่นเราได้
เช่นเดียวกับกลุ่มผู้ผลิตผ้าย้อมครามทะเลแตนบาติก เมื่อสินค้าถูกยกเลิกคำสั่งซื้อทั้งหมด จึงต้องระดมความคิด หาไอเดียพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาด
พอดีมันมีวิกฤตก็คือว่าหน้ากากอนามัยมันขาดหน้ากากอนามัยมันไม่มีขายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ย้อมผ้ามังคุดของเราอะ ออกมาแล้วเราก็มาช่วยกัน เย็บเพื่อที่จะเอาไว้ใช้เองก่อนครั้งแรกเราก็คิดว่าเราทำแจกโดยที่ใช้อาสาสมัครที่อยู่ในพื้นที่รวมชุมชนรวมชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันตัดผ้าเย็บผ้าพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันมีออเดอร์เข้ามาลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วก็คือว่ามันไม่มีขายใช่ไหมคะพอเรามีออเดอร์แล้ว ลูกทีมเราเนี่ยจะมีงานเย็บพอมีงานเย็บปุ๊บรายได้เข้ามา ตรงนี้มันเป็นโอกาสของเราที่มันพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
จากวิกฤตที่เกิดขึ้นทำให้ SME หลายรายได้บทเรียนบทใหม่ที่หลายคนอาจไม่เคยเจอ ขณะเดียวกันก็สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาฟื้นตัวใหม่ได้อีกครั้ง เป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสและสร้างภูมิคุ้มกัน เตรียมพร้อมรับมือหากต้องประสบกับวิกฤตเช่นนี้อีกในอนาคต